หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดคะน้าใส่หมู มีทั้งหมูเนื้อแดง หมูสามจั้น ผัดแบบแบบเผ็ดเจ้าเนาะ ผัดคือป้าป้าเจ้า ไปเจ้าไปทำกันเนาะ ผัดคะน้าแบบแบบเผ็ดเนาะ แต่ป้าดาวเอาพริกขี้หนูใส่เม็ดหนึ่งกับพาครึ่ง เพราะคนญี่ปุ่นเป็นบกินเผ็ดเจ้า ทำกับข้าวก็ต้องทำแบบเผ็ดกับแบบเผ็ดแบบปนกันทั้งวันเลย เนย ใส่หมูเยอะๆ <laughs> เพราะเป็นชอบกินเนื้อเนาะ ทำแบบแบบเผ็ดเจ้า เนื้อหมูก็แล้วแต่ชอบหั่นชิ้นหนาชิ้นบางนี่ก็ อันนี้ยังบางไปนะเนี่ยสำหรับป้าป้านะ มานะเจ้าไปสอบกินผักคะน้าเนาะ เอามาผัดแบบบ้านๆเขานี่แหละ เพราะว่าเขาทำกิน ผัดป่ายคะน้ามากกว่าก็ป้าดาวนี่ ซื้อคะน้ามาได้กับป่ายตั้งยอดมันเนาะ มีแต่แมงบงไงแล้ว ตัดใบมันทิ้งหมดแหละ เพิ่มเป็นร้อยแมงบงกินเนาะ ป้าดาวบอกอยากกินนี่กับใบมันน่ะ ความจริงก็อยากกินใบมันน่ะ แต่มันเป็นรอยแมงบงกัดเนาะ ป้าท่า ก็เลยเหลือแต่ก้านตั้งหยอดหยอดมัน สั่งมาจากสวนผักไทยเจ้า มันต้องต้นใหญ่ๆกันนะนะอวบๆเหมาะนะผัดหมูให้มันสุกก่อนนะเจ้าเพราะหมูมันเส้นหนาเนาะเพราะว่าผักคะน้านี่มันปันสุกเอียกอะทำกับข้าวอย่างกินก็ถ่ายคลิปนั่นน่ะเนาะผักคะน้านี่นะเจ้าอันเวลาเขาผัดนะเขาทอดหมูให้มันออกเหลืองๆหน่อยเหมาะมันหอมไอ้นะป้าดาวเอาน้ำเยอะไปในจานมาเรียบร้อยละผักคะน้านี่เวลาเปิ่นเอามาผัดนี่เปิ่นจะเยอะน้ำน้ำสต๊อกอะเจ้าถ้าเขามีน้ำสต๊อกก็เอาน้ำกินนี่ก็ได้เวลาเขาไปนั่งกินร้านข้าวต้มเหมือนทำเหมือนต้องใส่แล้วน้ำเนาะใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงซอสหอยรสชาติก็ของไผ่ของมันเนาะความเค็มความจืดแต่ป้าดาวนี่ก็รสชาติพอดีเนาะจะเหมือนคือมันเค็มอีกอะแต่ป้าป้านี่จะรสเค็มข้นน้อยหนึ่งกินมาเหมือนกันเจ้าในบ้านนี่ป้าดาวกินเผ็ดป้าป้ากินจืดต้องทำกับข้าวคนละอย่างคนละอย่างป้าป้าออกรสเข้มข้นน้อยหนึ่งความเค็มนั่นนะแต่ป้าดาวป้าดาวกินจืดเนี่ยจะทำกับข้าวร่วมกันมาได้เลยเวลาป้าดาวจะใส่เผ็ดๆแกงผักแกงไหมหรือว่าต้มมันอย่างนี้นะป้าดาวต้องตักเอาคือป้าป้าหนึ่งถ้วยทีนี้ป้าดาวก็เอาพริกเอาอย่างเข้าเติมอีกอะแต่อันนี้ของป้าป้านี่จานไผ่จานมันเจ้าป้าดาวพัดเรียบร้อยละหนึ่งจานแบบเผ็ดเนาะอันนี้แบบแบบเผ็ดเจ้าเนี่ยกินไม่เหมือนกัน ทำกันดูเจ้าง่ายๆเจ้าผัดคะน้า แล้วเจ้าผัดเหมือนมาได้ก็เดี๋ยวคะน้าเหลืองหมด ผัดผักคะน้านี่ห้ามผัดเหมือนเด็ดขาดเลยมันจะเหลือง ผัดคะน้าใส่หมู แบบแบบเผ็ดเจ้า แต่ป้าดาเอาพริกวางให้เม็ดหนึ่ง แต่เปิ่นคงบอกกินหรอก <laughs> ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ